สายข่าวดราม่าปุ๊กลุกฝนทิพย์ถูกความโกรธจากการทำช่องเจนนี่ปิดลงจนต้องประกาศไม่กล้าทำไลฟ์กับเจนนี่อีกต่อไป เหตุการณ์ที่กระทบลึก ในครั้งนี้ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลถูกตัดภาพอย่างกระทันหันหลังจากทำไลฟ์ขายของร่วมกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รัชนกสุวรรณเกตและไมค์ภัทรเดชสงวนความดีในช่วงไลฟ์ปุ๊กลุกได้พูดเสียงดังและแสบแก้วหูอย่างวุ่นวายซึ่งกระทบทั้งการขายของและความรู้สึกของผู้ชม ความแตกต่างในความเข้าใจ ในขณะที่ปุ๊กลุกอ้างว่าการทำไลฟ์ปิดลงเกิดจากการปักตะกร้าและวางบัตรประชาชนแต่เจนนี่อธิบายว่าเสียงดังของปุ๊กลุกเป็นเหตุผลจริงและยอมรับว่าการปักตะกร้าไม่ใช่ปัญหาการเปิดเผยข้อมูลนี้ทำให้ความขัดแย้งเกิดขึ้นและคำถามที่ถูกยกขึ้นมาคือการแสดงออกของปุ๊กลุกเป็นไปอย่างไรที่กระทบต่อความรู้สึกของผู้ชมและความสัมพันธ์กับเจนนี่ การร่ำไห้และการประกาศ ปุ๊กลุกร่ำไห้อย่างต่อเนื่องและประกาศในที่สุดว่าไม่กล้าทำไลฟ์กับเจนนี่อีกต่อไปซึ่งเป็นการเพิ่มความซับซ้อนในสถานการณ์นี้ปุ๊กลุกกล่าวว่าเขาไม่สนใจในความคิดเห็นของคนอื่นแต่ก็ยอมรับว่าการแสดงออกของเขาเป็นไปอย่างมากเกินไปทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจความคิดเห็นของผู้ชม ผู้ชมมีความเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับการกระทำของปุ๊กลุกบางคนเห็นว่าเขาไม่ควรถูกกล่าวหาอย่างมากเกินไป ส่วนอื่นก็เชื่อว่าการกระทำของเขาไม่เหมาะสมและต้องการให้เขาขอโทษอย่างจริงใจการเปิดเผยข้อมูลนี้ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตทั่วไปและกระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียทำให้การแสดงออกของปุ๊กลุกกลายเป็นหัวข้อการพูดถึงที่น่าสนใจ การแก้ไขสถานการณ์ เจนนี่ได้พยายามปลอบประโลมปุ๊กลุกโดยกล่าวว่าช่องปิดลงเพียงห้านาทีและเชิญชวนปุ๊กลุกให้มาทำไลฟ์กับเขาในเดือนหน้าปุ๊กลุกกล่าวว่าเขาจะไม่กล้าทำไลฟ์กับเจนนี่อีกแล้วและยังกล่าวว่าเขากลัวการประกาศนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนและความสัมพันธ์กับแฟนเพลงยิ่งขัดแย้งกันมากขึ้น ข้อคิดเห็น การแสดงออกของปุ๊กลุกในครั้งนี้ยกคำถามเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์และความรับผิดชอบในการทำไลฟ์ควรมีการเปิดเผยและการสื่อสารที่ชัดเจนระหว่างผู้ทำไลฟ์และผู้ชมเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและการกระทำที่อาจกระทบต่อความรู้สึกของผู้ชมคุณคิดว่าการกระทำของปุ๊กลุกเป็นไปอย่างไรควรมีการแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร